ชาวบ้านในสมัยก่อนต้องอยู่อาศัยกันแบบไม่มีกฎเกณฑ์ และไม่มีขื่อมีแปอะไรในการใช้ชีวิตร่วมกันมากนัก ที่จะตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูกเหมือนในปัจจุบัน แต่จะใช้การตัดสินจากเสียงจำนวนมากของผู้ที่อยู่อาศัยร่วมกันเป็นหลัก ในการตัดสินไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าบางครั้งคนที่กระทำผิด จะมีพวกพ้องญาติพี่น้องอยู่มากกว่า ก็จะกลายเป็นคนถูกได้ เอาเข้าจริงก็ไม่ได้ต่างอะไรไปกับกฎหมู่กฎเถื่อน มากกว่าจะเป็นกฎหมายที่ตรงไปตรงมาเหมือนทุกวันนี้ เพราะคนที่ยังถูกเอารัดเอาเปรียบก็ยังมีอยู่มากมาย คนที่มีอิทธิพลอำนาจก็มีอยู่ในทุกๆพื้นที่ในสมัยนั้นเป็นเรื่องธรรมดา มีการปล้นฆ่าหรือทำร้ายให้ได้ยินได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ คนที่ตายก็พูดอะไรไม่ได้ก็จะกลายเป็นคนผิดไป คนที่อยู่ก็เหมือนผู้ชนะถือไพ่เหนือกว่า จะพูดอะไรก็ให้ตนเองดูดีกลายเป็นคนที่ถูกไปได้ ญาติพี่น้องของคนตายก็เลยต้องกลายเป็นที่รังเกียจเหยียดหยามไปได้เช่นกัน ทั้งที่ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรด้วยเลย หรือแม้บางครั้งจะรู้อยู่แก่ใจแต่ทำอะไรไม่ได้เลยก็มี ได้แต่เก็บอาการก้ำกลืนเอาไว้ในใจ มีเหมือนกันที่จะหาโอกาสแก้แค้นเอาคืนบ้าง ให้สะสมแก่ความแค้น เพราะตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตนเองเท่านั้น ไม่มีใครจะช่วยได้ ปืนผาหน้าไม้ในสมัยนั้น ก็หามาครอบครองกันได้ง่ายๆ บ้านไหนเรือนไหนก็มีเหมือนๆกันหมด แต่จะหาคนที่ชำนาญในการใช้ และต่อสู้นั้นยากกว่า ที่มีกันไว้ติดบ้านติดเรือน ก็เพื่อป้องกันตัวเองและครอบครัวเท่านั้น ที่จะพาไปไหนมาไหนด้วยก็อาจจะมีบ้าง อย่างพวกที่มีอิทธิพลกว้างขวางในเขตพื้นที่นั้นๆ แต่สำหรับพรานแม่นแล้ว แกไม่เคยจะมีใครกล้าเข้ามายุ่งย่ามด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลหรือมีอำนาจเถื่อนมากมายในมือ เพราะว่าคนพวกนั้นเคยมีการยกพวกไปดัก ทำร้ายพรานแม่นอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรพรานแม่นได้ ต่อมาก็เลยยกพวกไปถล่มยิงคาบ้านมาแล้ว จนเรือนของพรานแม่นพังไม่เป็นชิ้นดีในช่วงกลางดึก แต่พอรุ่งเช้าพรานแม่นกลับเดินป๋อเข้าป่าไปล่าสัตว์ได้ตามเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ทุกครั้งพรานแม่นแกไม่เคยคิดจะตอบโต้กับคนพวกนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้ว่าจะถูกรังแกมาตลอดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนแม่ตายไป ทุกวันนี้ก็เหลือเพียงตัวคนเดียว พรานแม่นแกก็เลยไม่คิดจะสร้างศัตรู เพราะยังไงคนพวกนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรตนเองได้อยู่แล้ว แกก็เหมือนเหมือนกันกับพ่อแม่ของแก ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนไม่เคยมีใครจะเทียบทานได้ถึงความเข้มขลัง ถึงไม่เคยถูกบุกรังแกได้โดยง่ายเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป ที่มักจะถูกรังแกเบียดเบียนอยู่เป็นประจำไม่มีว่างเว้น จนแกเห็นมานานเกิดความเบื่อหน่ายเจ็บแค้นแทนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเพราะไม่ใช่เรื่องของตนเอง หลายปีผ่านไปที่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเสียส่วนใหญ่ เพราะแกไม่มีลูกเมียจึงมีเวลาทบทวนฝึกฝนวิชาอาคมไปเรื่อย และหวังว่าสักวันจะได้ถ่ายทอดวิชาให้กับลูกศิษย์สักคน เพื่อไม่ให้วิชามันสาบสูญไปกับตนเองเพราะไม่มีลูกหลานมาสืบทอดต่อไป จนมีชาวบ้านที่เป็นพรานด้วยกัน ถูกกลุ่มที่มีอิทธิพลดักยิงตายไประหว่างทางที่จะออกมาจากป่าเพราะต้องการที่ดิน เมื่อเห็นว่าพรานพวกนั้นมีที่ทางผืนใหญ่แต่ชอบล่าสัตว์มากกว่า พวกมันเคยติดต่อขอซื้อถูกๆ อีกทั้งข่มขู่เรื่อยมา พรานผู้นั้นก็ไม่ยอมให้ สุดท้ายก็ต้องมาตายทิ้งให้ลูกชายเป็นกำพร้า เพราะแม่ก็ตายด้วยไข้ป่ามาหลายปีแล้วก่อนหน้านั้น พรานแม่นแกจึงได้เอาเด็กหนุ่มมาอยู่ด้วย เพราะความคุ้นเคยกับผู้เป็นพ่อ และความปลอดภัยจากพวกที่มีอิทธิพลพวกนั้น แกจะพาเข้าป่าไปเกือบทุกวัน หรือแม้แต่ค้างคืนหายไป 2-3 คืนบ้าง สอนทุกอย่างที่แกมีให้ไม่มีหวงแหน จนผ่านไป3 ปีก็มีวิชาความรู้แก่กล้า ทั้งเรื่องอาวุธและวิชาอาคม เป็นที่รักใคร่จนถึงขนาดเรียกพรานแม่นว่าพ่อได้อย่างไม่มีเคอะเขิน ด้วยความที่คุ้นเคยกับพ่อของตนเป็นอย่างดี กลายเป็นพรานฝีมือดีอีกคนนอกเหนือจากพรานแม่น พรานแม่นจึงได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามให้กับชายหนุ่มเสียใหม่ ให้มีความเกรงขาม ไม่ถูกใครรังแกเอาได้ง่าย เหมือนช่วงที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ว่าเจ้าเสือ ตามวิชาอาคมที่พรานแม่นแกได้รับถ่ายทอดต่อๆกันมาหวงแหน ไม่ถ่ายทอดให้กับใครง่ายๆ หรือแม้แต่แกเองก็ยังไม่กล้าจะใช้มัน เพราะถือว่าเป็นวิชาที่มีอาถรรพ์อันตรายมากวิชาหนึ่ง แต่พอได้สัมผัสนิสัยใจคอของเด็กหนุ่มนั้น ก็เชื่อใจได้ว่าจะนำเอาวิชาไปใช้ด้วยคุณธรรมในด้านที่ดีได้แน่นอน เมื่อเห็นว่าเจ้าเสือโตพอที่จะไปไหนมาไหนหรือทำอะไรด้วยตนเองได้แล้ว จึงได้ปล่อยให้ใช้ชีวิตอย่างอิสระตามประสาเด็กหนุ่ม คงไม่มีใครจะมาทำอะไรมันได้อีก ยิ่งรู้ว่ามาอยู่กับพรานแม่นยิ่งแล้ว ว่าต้องได้ของดีไปไม่มากก็น้อย ตามที่มีคนรับรู้กันเพียงเท่านั้น พรานแม่นแกยังชอบเข้าป่าไปนั่งห้าง เพื่อทบทวนวิชาอาคมของแกเหมือนที่ผ่านๆมาเช่นเดิม ปล่อยให้เจ้าเสืออยู่เฝ้าเรือนบ้าง ออกเที่ยวเตร่ไปตามประสาบ้าง จนเกิดไปชอบคอกับลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านใกล้ๆกันเข้า ซึ่งหญิงสาวนั้นก็เป็นที่หมายมั่นให้กับลูกชายกำนันที่รู้กันดีอยู่แล้ว แต่ว่าหญิงสาวกลับไม่ได้ชอบพออะไรกับลูกชายกำนันเลย ด้วยความที่กำนันเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ และเป็นผู้ที่เคยสั่งสอนไปดักยิงพ่อของเจ้าเสือด้วย ซึ่งเรื่องนี้แม้เจ้าเสือจะไม่รู้มาก่อนก็ตาม แต่ก็รู้ถึงนิสัยของกำนันเป็นอย่างดี ที่ใครๆก็ย่อมรู้ และที่ดินทั้งหมดของพ่อที่ถูกกำนันเข้าไปครอบครองทำมาหากิน ด้วยการมีลูกสมุนเข้าไปอาศัยอยู่หน้าตาเฉยตั้งแต่พ่อตาย ด้วยความที่ตอนนั้นยังเพิ่งจะโตเป็นเด็กหนุ่มอยู่ จึงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับการตายของพ่อตนเองมากนัก จึงไม่อยากจะสร้างศัตรูกับใคร ซึ่งนิสัยก็ไม่ต่างกับพรานแม่น แต่กับเรื่องของหัวใจวัยหนุ่มฉกรรจ์กับรักครั้งแรก เจ้าเสือรู้เรื่องของหญิงสาวคนรัก ยิ่งเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าเจ้าเสือเองก็ไม่มีทรัพย์สินใดๆ ที่เป็นการยอมรับของผู้ใหญ่บ้าน ที่จะฝากผีฝากใคร่กับลูกสาว ได้เท่าลูกชายกำนัน แต่เรื่องของความรัก มันไม่ควรจะมีการบังคับใช้อำนาจอิทธิพลใดๆ เพื่อที่จะได้สิ่งไหนก็ตามมาครอบครอง หญิงสาวชายหนุ่มจึงวางแผนกันที่จะพากันหนี เพื่อที่จะไปอยู่กินสร้างเนื้อสร้างตัวกันตามลำพัง เก็บตัวอยู่ในป่าที่ไหนสักที่ หาล่าสัตว์ตามที่ตนเองถนัด สมัยนั้นอาชีพพรานป่าล่าสัตว์สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบาย ถึงเวลานัดหมายมีเพียงแค่พรานแม่นเท่านั้นที่รับรู้ และยอมปล่อยให้เจ้าเสือไปตามที่ใจต้องการ ไม่มีอันเป็นไปเสียก่อนคงจะได้กลับมาทดแทนบุญคุณกัน 5 ทุ่มกว่า ข่าวก็รู้ไปถึงฝ่ายผู้ใหญ่บ้าน ผู้เป็นพ่อและกำนันซะก่อน ทั้งคู่จึงวางแผน ตลบหลังหากพ้นเขตหมู่บ้านไปแล้ว จะแยกหญิงสาวกลับมา และฆ่าเจ้าเสือทิ้งไปเสีย ด้วยการได้มือดีมีอาคมมาช่วย เพราะรู้จักพรานแม่นเป็นอย่างดี เจ้าเสือเองก็คงจะมีดีติดตัวมาไม่น้อยเช่นกัน ทั้งสองแอบหนีออกไปเงียบๆจนเข้าชายป่า พ้นจากหมู่บ้าน ก็ถูกกลุ่มของลูกกำนัน พร้อมอาวุธครบมือ ดักเอาไว้ตามแผน ไอ้คนที่มีวิชาอาคมสับกระสุนปืนอาคมของตนเองใส่เจ้าเสือทันทีไม่พูดพร่ำ แต่กระสุนอาคมของมันกลับทำอะไรเจ้าเสือไม่ได้ ฝ่ายลูกน้องของกำนันก็เข้าไปลุมแย่งจะแยกตัวหญิงสาวไป แต่เจ้าเสือก็ไม่ยอมง่ายๆ ด้วยความที่แข็งแรงจนเกิดชุลมุนกัน เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง แค่นั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกฝ่ายหยุดชะงักได้ชั่วขณะ ก็เพราะว่ากระสุนปืนเมื่อครู่ได้เจาะเข้าที่กลางหน้าอกของหญิงสาว จนฟุบลงตรงแขนของเจ้าเสือ ทุกคนหันไปที่เจ้าคนที่มีวิชาอาคมที่กำนันส่งมาด้วย ปลายปืนของมันยังพาดปลายกระบอก ตรงมาที่เป้าหมายอยู่ไม่รู้ตัว ความผิดพลาดทำเอาลูกน้องกำนันพากันถอยหลังกลู จนหญิงสาวขาดใจตายไปต่อหน้าของเจ้าเสือและคนพวกนั้น ร่างถูกวางลงบนพื้นอย่างสิ้นหวังและเครียดแค้น ลุกพรวด จ้องไอ้คนที่มีอาคมนั้นครู่เดียวก็พุ่งพรวดเข้าใส่ ด้วยความชำนาญในด้านอาคมและเข้มขลังบวกกับแรงแค้น พริบตาร่างเจ้าเสือก็กลายเป็นเสือสมิงขย้ำไอ้คนที่ว่านั้นตายคาที่ ท่ามกลางความตะลึงที่มันเองก็ยังทำอะไรไม่ถูก เสียงแหกปากร้องลั่นทำเอาลูกกำนันวิ่งหนีเอาตัวรอดกันไปหมด ละจากเหยื่อเจ้าเสือก็คาบเอาร่างหญิงสาวหายเข้าไปในป่า ฝ่ายลูกกำนันกลับไปก็พากันไปแก้ตัว ว่าถูกเสือดักฆ่าหญิงสาวตายจนพากันหนีไปคนละทาง และลากเอาร่างของหญิงสาวหายไปด้วย เจ้าเสือก็หนีหายไปจึงไม่มีใครสงสัยอะไรอีก ค่ำคืนของวันรุ่งขึ้น ที่เรือนของกำนัน เต็มไปด้วยลูกน้องลูกสมุน 3 ทุ่มกว่า เสือลายพาดกรตัวเขื่อง ก็เยื้องย่างเข้าไปอย่างไม่เกรงกลัว ไอ้พวกที่รู้ว่าเป็นเสือสมิงต่างก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอด ไอ้พวกที่ไม่รู้ก็พากันคว้าปืนยิงใส่เสียงดังสนั่น และร้องโหวกเหวก แต่กระสุนปืนของพวกนั้นมันกลับไม่ได้ระคายผิวหนังของเสือสมิงหนุ่มแต่อย่างใด กำนันโผล่ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นเสือลายพาดกรเดินดิ่งจ้องตาเขม็ง ตรงเข้ามา กระโจนพรวดเดียวขึ้นไปถึงบนเรือนไม้ต่างระดับ ขย้ำเอาร่างของกำนันที่ยืนตะลึงอยู่ลงมาด้านล่าง ท่ามกลางสายตาของลูกสมุนนับสิบ ก่อนจะลากเอาร่างไร้วิญญาณของกำนันหายไปในความมืด ไม่มีใครกล้ายิงและกล้าตาม เพราะรู้ว่าคงจะทำอะไรไม่ได้ รุ่งเช้าจึงมีคนไปพบศพของกำนันนอนตายตาค้างเติ่งอยู่ที่ท้ายริมป่า กำนันผู้ที่มีอิทธิพลมากมายที่สุดในพื้นที่กลับมาตายอย่างอนาถ ที่แปลกก็คือเสือนั่นไม่ได้ฉีกกินร่างของกำนันแต่อย่างใด คงจะมีแต่ลูกน้องของกำนันบางส่วนเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าเสือนำร่างของหญิงสาวคนรักเข้าไปฝังในป่าลึก ที่ที่มักจะเข้าไปนั่งฝึกฝนวิชาอาคมกับพรานแม่นอยู่เป็นประจำ จนพรานเม่นไปพบถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร โชคดีที่เจ้าเสือไม่ได้กินเนื้อของกำนันนั้นเข้าไปด้วย จึงสามารถควบคุมตนเองได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าออกป่าเหมือนเป็นปกติ ไม่มีใครสนใจระแวงสงสัยหรือกล้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ก๊กกำนันก็แตกกระเจิงกันไปคนละทิศละทางในที่สุด ชาวบ้านจึงเริ่มอยู่กันอย่างสงบสุขนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา